สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการเคโลโลเกมรีวิวนะครับ อยู่กับผมนายเคโลเคโลคุงนะฮะ แล้วก็ราย มีเพื่อนมา featuring นะ นั่นคือคนพามจากรายการฮีโร่เกมรีวิวนะครับ โอเคครับไปเลยครับคุณพาม
สวัสดีครับ เฮ้ยสัตว์
เรื่องว่า
<laughs> แล้วเลยครับ
งานเนี่ย
อยู่กับคนกินเส้นนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์คุณนีโน่ยัสซัน
แดกเส้นนั่นเองเฮ้ยเดี๋ยวแค่ชุดก๋วยเตี๋ยวอ่ะทหาร
เจ็ดมอน ซื้อเปล่าซื้อเปล่า
ไม่ซื้อไม่มีตังค์
จัดเลย ห <laughs> น้ากากกูมีด้วยแต่สี
ไอโนก็มีไม่ใช่เหรอ
อ่ะ อันนี้คือเราก็อยู่กับภาค เอส ซี พี อีกแล้วนะครับแต่
ศูนย์แปดศูนย์แปดเจ็ดป่ะศูนย์แปดเจ็ดป่ะ
อันนี้คือศูนย์แปดเจ็ด คือลงบันไดนะครับ ใช่ไหมครับ ลงบันไดสุดหลอน คือ S
ไม่ใช่
คือปุ่ม เอส พี อะไรนี่คือมันจะพาเราเข้าไปอยู่กับไก่ ซี พี นะครับ
นะกดแล้วไม่เห็นเข้ามาเลย
กด เอส พี คือมันจะดูไอ้นี้ใช่ไหมพาม ดูคนที่ลงบันไดอยู่นะครับ
เออ
ว่าแม่งจะหลอน
กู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 เห็นมันลงเป็นชาติแล้วนะ ไอ้เหี้ยมันไม่
<laughs> ขอแม่งจะเจออะ
ไม่เมื่อยเลยเหรอฮะ
เฮ้ย เรา เรามาดูมัน
โอ้
เฮ้ยเฮียอะไรเขาอะไรดำๆ
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวคุณสังเกตดูที่มือดิแม่งชาวล็อกไอ้เหี้ย
แม่งคนล็อกไอ้เหี้ย
ช่างเนี่ยดูดิแม่งเข้าครบเลยชาวล็อกช่างแอร์บินได้
โอ้โหช่างแอร์บินได้ ผมยาวแล้วช่างแอร์บินได้
มีปีกด้วย
มีดาบด้วย
กูเห็นอะไรดำๆตั้งแต่ตะกี้นี่แล้ว
ดาบฟันดาบฟันแอร์ไว้เนาะ
พามึงมึงลอง
อ๋อ
zoom in ดิ zoom in แล้วมองไปข้างหน้าของของไอ้คนที่เล่นอยู่ แม่งจะเห็นอะไรดำๆเป็นเส้นๆเว้ย
เห็นละ เส้นขนไง
โอ้โหขนตูด
ขนหมอย
ไม่ใช่ลงไปแล้วมันมีสามโลให้เลือกด้วย
ขนรถ อืมครบเลยมึงรู้แล้วครับรู้หี
ดูก้นนะ
รู้หมอย
ว่ากลับมาดีกว่านะครับ อย่าไปเกินไปกับไอ้พวกพามครับแม่ง
ออกทะเลไป
โวย
ปัญญาอ่อนนะครับ
ไกลนะ
มามามา เฮ้ยกูอยากลงเล่นแล้วอ่ะ
รอรอรอแม่งเล่นเสร็จ <laughs> อีกเจ้า
รอมันเสร็จ
ตากูอะต่อไปตากู
รู้ได้ไง
ไม่รู้ อ่า อีกไม่กี่นาที เมนเมนเชลนี่ประมาณกี่ อย่าบอกนะว่าสองปี ยี่สิบปี
มินินาที
เมเทอร์ยี่สิบนาที
อ๋อ ฮะ
ใช่ป่ะโน ไม่ใช่ดิไม่ใช่มิเตอร์มิเตอร์มิเตอร์มีเอเตอร์อ๋อมีมีเอเตอร์
เมียเตอร์ อ๋อ มี
ไปดีเป็นมีเอเตอร์
มี มี
อ๋อ
มีเมียเตอร์มียี่สิบคนใช่ไหม
เออมีเอเตอร์มีเอเตอร์เมียเมียบีคอร์ดอะ
เมีย อ๋อ
เมียบีคอร์ดอะ
แล้วแล้วเอ็กคอร์นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ และ และ และอีคอร์นะครับ
ก็ยี่สิบอีอีอีคอร์ส
ครับผม
ก็ก็เมียอีคอร์สมียี่สิบคน
เอสซีพีหนึ่งแปดเจ็ด I I heard him I saw
คราวก่อนเราไปถามคุณแบงค์มามันบอกว่ามันไปฟันกับพี่
saw แปลว่าอะไร saw แปลว่าเห็นใช่ไหม
อ่ะ
saw
ซอลอะนะ
อืม
ซอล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 คือ
ซอแปลว่ายาสีฟัน
เอ๊ะว่าซอบโซ
อ๋อขอบคุณมากซอลไอสัตว์
คนละเรื่องมึง
ทำมาซอไอ้ไอ้หมอย
โอ้ยเกมนี้แม่งสมจริงๆนะครับดูครับโอ้โหตัวหนังสือแม่งสามมิตินะครับมองกูตลอดเลยเฮีย
ไม่สมอะ
หลอน
มองกูหรือว่ามันมองมึงแล้วหรือมึงมองมัน
จะเห็นเส้นแดงๆอะ
เฮ้ยจ่ารู้สึกว่าดูดูนี่เรื่อยๆดิรู้สึกสถานที่มันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ
ใช่เหรอ
ดูดิแบ็คสตาร์
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยเลือดเลือดไหลใครแม่งมาทำเส้นอะไรหกอะใครมีเมน
เส้นเส้นขน
ขนแดงด้วยมึง เฮ้ยเหี้ยเลือด
ขนแดง
ก็แม่งยิ่งยิ่งหลอนละอย่าดูต่อนะพี่น้อง
ออกออก ออกออกไม่ดูไม่ดู
ดูนะ
กูดูกูดู
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเล่นแบบถ้าของจริงนี่มันจะเจออะไรวะ
ของจริงเหรอไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นอยู่
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่หยุดละ
กูเล่นจนกล้องกูถ่ายกล้องกูอะกล้องกูดับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หานี่เมื่อยไว้ช่างแอร์บินได้อะ
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะตากูเนี่ยฮะต่อไปตาใคร
แอร์บินได้เมื่อไหร่ดูดิ เอ้ยแม่งหยุดแล้วแม่งหยุดแล้วดูดิช่างแอร์แม่งมีปีกแล้วตอนเดินลงบันไดแม่งเป็นชาวล็อกไอ้เหี้ย
ชูดไอได
ชายไอ้ดูดชายไอ้ดูดชุดไอ้ได้
มันบอกว่าชูดควรควรจะ มันบอกมันอะมันควรจะตาย
มันจะตาย
วูดไม่ใช่เหรอ
ช่างแอร์บินได้คุณจะตายแล้วเหรอ
วูดควรจะไม่ใช่ไอ้สัตว์ชุดมาจากไหนวะ
คำพูดก่อนตายคืออะไรครับคุณพาม
ฮะ
ยาลาไนกา
มึงอะ
ไอหมายถึงไอเนี้ย ให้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 พวกเองทายถ้าถ้ามันจะตายมันจะพูดก่อนตายว่าอะไร
ไม่รู้อะ
ไอโน่
ชูแบะ
มันจะพูดตอนตายว่าผมไม่เล็กนะครับ
เนี่ย <laughs> ผมไปเลยนะครับแล้วแม่งก็ตายแล้วแม่งก็ปีกบินได้
ผีบินได้
ศพมันจะบินได้เองเลย
ไอ้ อีกกี่ปีวะเนี่ยเดี๋ยวดูไอ้ไอ้อะไรยี่สิบเตเตอร์เนี่ยโอ้โหแม่งยังเวลาเท่าเดิมเลยพัมเริ่มเริ่มเครียดแล้ว ฮะกดปุ่มนี้กดปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม พี่เอ๋ยออกมา
ช่างแอร์บินได้แม่งเดินแล้วแม่งลงบันไดดูดิไอสัตว์แล้วดูสังเกตมือไปดิ
โอ้โหเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยพามเจอผีผีเหี้ยพามผีผีผี
สี่นิ้ว
โอ้
ไหน
อุ้ย
โหโดน
อุ้ย
อุ้ย
จับแล้วโดนจับแล้วโดน Slender Man
จบพี่น้อง
มันขึ้นมาแล
เรียบร้อย้
วเย็ดบอล ต่อไปตาผมตาผมจองประตูก่อนครับจองประตูก่อนประตูประตู ประตู
มันต้องเป็นของกู
ประตู ของกู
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 เราไม่เข้าอ่ะเรายืนดู
ของกูเท่านั้นมันเป็นของของกู
ของกู
ของกู
ของกู มันไม่ง่าย
นี่กูได้โหลด
ไม่ใช่เราไม่ใช่เราได้เข้า
ไอ้พามได้ลงไอ้พาม
เอาภาพได้
คุณพามนะครับคุณพาม
กูบอกแล้วมันต้องเป็นของกู ของกูเท่านั้นมันจะเป็นของของกู
แล้วทำการพามอยู่เฉยครับโชว์ความล็อกหน่อยครับนี่
โจเป็นมาไม่ใช่
เขาคือเอ่อบุรุษผู้มาปราบกินเส้นนะครับ
เงียบ เฮ้ย มันบอกซูมซูมซูมอุ้ย เหี้ย
zoom in zoom in zoom in
ผมก็ซูมว่าโอ้ยสัตว์หลอน
อุ้ยโอ้โห
พี่น้องครับผมจะทำให้ดูนะ
พ่อแม่พี่น้อง
พี่ต้องทำ พ่อแม่พ่อแม่เขาไม่ดูหรอกสัตว์เขาทำงานกันหมดแล้ว
อ่ะ
แม่งเอ้ยกระโดดลงไม่ได้สัตว์
ลงมา พามปะเท่าเท่าที่กูคาดเดานะประมาณหนึ่งร้อยชั้น
หนึ่งร้อยชั้น
อ่ะฮะ
ก็ว่าอยากถึงเร็วๆป่ะ
เออไม่กูหลุดแล้วเนี่ย
เชื่อป่ะถ้าเป็นเราอ่ะเราจะกระโดดตั้งแต่ชั้นนี้แล้วกระโดดลงไปสุดเลย งงไม่ไม่งงใช่ไหม
ไม่งงตายอ่ะ
เออนั่นแหละ
งงงง
ขาไม่หักป่วยต้น
ยัก ยัก
นะ
ยักแป๊บนึงนะกูเก็บไมค์ก่อนไมค์แม่งแตก เดินเร็วๆดิพามชักช้าเว้ยเฮ้ย
ชักเร็วอ่ะ
อะไร
นี่ดูดูดูเดินเดินขอบบันไดสัตว์
เมฆสัตว์ไหมล่ะมึง
ไม่เมฟอะกูเทพอะจบ เมฟไม่ใช้
เฮ้ยเบบับเปบับเปเอีย พามอยู่สปินมีไรลาวดิ
โยสเปนเมไลเล่าเบบี้
ทำมูนวอล์กดิ
เออมูนวอล์กลงบันได เตอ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 เดินเตอเตอเตอ เฮ้ยเร็วๆมาวิ่งมาแวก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 
เอาให้กูขึ้นนี่หว่าสัตว์ไม่บอกกูเลยพวกมึงอะ
เราจะทำการเปิดเพลงนะครับใช่ไหมครับ
ทำขึ้นทำไม
ฮะ โอเคกูลงแล้ว
No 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 no
ไอ้เหี้ย
เฮียอะไร
ไม่ถ้ากูกูไม่ได้กูว่ามันจะถึงมันตั้งสองชั้นได้นะ
ไม่รู้สิคุณนิโน่ครับคุณอยู่ไหนครับ
รู้แล้วตอนนี้บอก
ไม่รู้
ตอนนี้กูถึงชั้นห้าว่ะ
สวัสดีครับคุณนิโน่เราจะมาสัมภาษณ์คุณนิโน่กันก่อนนะครับ ถามบอกแล้วครูแล้ว
นะครับ
นะครับ
แล้วกูล่ะจ๊ะ
เอ่อคุณชอบดูหนังประเทศอะไรมากที่สุดครับ
ญี่ปุ่นกูรู้เลยโน่กูตอบให้
ญี่ปุ่นแน่นอน
ทำไมถึงชอบดูญี่ปุ่นครับ
ของมันร้องดัง
โอ้ย
<laughs> อะไรนะครับ แล้วทำไมหน้าคุณเหมือนหมียังเลยครับ
อ่ะมันเล่นกับซูนีบ่อย
อ๋อ
ซูนีเตะหน้า
ไม่ไม่ใช่หมีมันเป็นค้างคาว
ซูนีเตะหน้า
อ๋อแล้วทำไมหัวคุณมีลูกตาด้วยครับ
เอ้า
มันเป็นค้างคาวไม่ใช่ตุ๊กตา
เออโง่อีกแล้ว
อ๋อครับแล้ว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 สร้อยคุณเอามาจากไหนครับเนี่ย
เออ
ไฟเหม็นอะ
เอามาจากโรงงานโรงงานป้าเฉง
โรงงานยาสูบโรงงานยาสูบ
<laughs> มึงมาเสือกที่อะไร
เฮ้ยสร้อยมันเหม็นนะเว้ยโน่
เราจะดูคุณพามต่อนะครับ
ต้องเข้าใจว่าสร้อยโน่เหม็น
ความหลอนจะเจอกันช่วงไหนเจอกันช่วงหน้าครับผม
พี่ปองช่วยผมด้วย
เอ่อคนคุณกล้วยครับตรงไปครับ เลี้ยวขวาครับ
พี่ปองผมฟังเดอะช็อคพี่ทุกคืนเลยนะทำไมพี่ไม่ลดเอ พี่จะสั่งผมเลยผมฟังเดอะช็อคพี่ทุกคืนอะ
ไม่ไม่ได้ครับ ขวาครับ
ควยกูขึ้นแล้วสัตว์
เดินขวา <laughs> คุณกล้วยครับ
อะไร
อย่าปอดครับเดินตรงไปครับ
เกลียน
พี่น้องครับผมรู้สึก
เลี้ยวขวาครับ
ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างจากการลงบันได
พลังงานอะไรเหรอครับ คุณเจน
รู้สึกว่าขอบบันไดสนิมมันเกิดนะพี่น้อง
คุณคุณเจนอันฉันสัมผัสได้ถึงวิญญาณแค่
ดิฉันสัม ดิฉันสัมผัสได้ถึงวิญญาณบางอย่าง ดิฉันทำไมมันมึนๆอย่างนี้ล่ะครับ
<laughs> ก็มึงเอาหน้าไปดมอะไรนั่นน่ะ
ดมไข่ โอ้ย
มึงเดินเฉยๆก็ได้ความไอ้เหี้ยรู้สึกว่าแม่งนานเมื่อไหร่กูจะได้เล่นวะเนี่ย
เดี๋ยว เอ
มึงเจอแล้วอย่างนี้เดินออกมา
นี่เดินลงก็ได้วะ
เดินเรื่อยๆหน่อยครับคุณกล้วย
นี่ ไอสัตว์กูไม่ใช่นี่นะเว้ยอะไรวะ
ภารกิจที่สองให้คุณรีบกระโดดลงพร้อมเพลงมาวินมาแว็ก
โยสเปนมาวินมาแวะแวะวินแวะวิน ไอ้เหี้ยเหรอ
อืม
สิบสามชั้นที่สิบสามนะพี่น้อง
ใช่เหรอ
ผมไอ้เหี้ยก็กูดูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกูไปอ่านก่อน
มา
อ่านตรงไหนไง
เฮ้ยเฮ้ยตกอ๋อไอ้เหี้ยอ๋อ
เออเฮ้ยโอ้ยโจไปทำอะไรกระต่อยอ้าวไม่ใช่
ยัง
อันนี้ก็ยี่สิบเมียเป้ยนะครับยังยังไม่เริ่ม
เอ้ยจ้าแล้วบอกทำไมแล้วบอกอยากลงแล้วบอกอยากลงต้องทำยังไง
เออ
มึงเห็นประตูมามันจะมีอะไรอะสามมิติอยู่ข้างๆอะ
ไม่เห็น มึงอยู่ชั้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ร้อยเก้าสิบสี่
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย
อุ้ยเฮียเฮียอะไรพามผีโมเอใช่ไหม
โมเอะ โมเอะ
เอาละนะครับคุณคุณกล้วยเราเข้าใกล้วิญญาณแล้วนะครับพี่น้อง เอาใจช่วยเขาให้อยู่ใกล้ๆวิญญาณนะครับพี่น้องน้องพี่พี่น้อง
ควยพูดง่ายกูเตะให้
เดินตรงไปครับเดินตรงไปครับอย่าเถียงครับ
อ่า
เห็นเห็นห้องนั้นไหมครับห้องนั้นอะ
มีห้องที่ไหนล่ะไอสัตว์
ไม่มีหรอครับอ่า
โอ้คุณป๋องคุณป๋องมั่วแล้ว
นี่นี่นี่ฉันเอง
มึงจัดรายการผีได้ไงเนี่ยฮะ
แป๊บนึงนะครับ
ป่องดูผิดกล้องหรือเปล่า
คุณป๋องขอไปฉี่แป๊บนึงนะครับ
ไอ้แป๋ง
นี่นี่ฉันเอง
เรียบร้อย
ฉันเองฉันเอง
ไอ้พ่อมึงอะ
<laughs> คุณป๋องฉี่เร็วมากเลยกับเฮ้ยคุณเฮ้ยพามแล้วว่าผิดมาตั้งแต่แรกไม่ใช่คุณป๋องเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเออขออนุญาตนะครับแดกนมแป๊บนึง
ไม่ใช่คุณป๋องละคุณแป๋งครับคุณแป๋ง เงียบ แม่งเงียบ
คุณริวคุณริวจิตเงียวครับเขาโดนพ่อไล่ไปแล้วจำไว้
คุณเลียวคุณเลียวไปแล้วแล้วคุณพิธีกรมาใหม่นี่ชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
กลัว
ไม่ใช่มึง
อ๋อ
มึงตูนบอดี้บัก
ควย เออไอไอแว่นน่ะนะ
ไอไอแว่นนะ
ตอบไปดิแว่น
นี่ครับเราจะมาสัมภาษณ์คุณช่างแอร์กันนะครับ
นมบุโรด
เอ่อ เอ่อคุณคิดยังไงที่มีปีกครับ <laughs> ตอบตอบดิตอบคุณคิดไงที่คุณมีปีกครับ
เฮ้ย เจออีกแล้วสัตว์กดโอ้โอ้เจอ
โอ้ยผีโมเอะผีโมเอะ เฮ้ยผีโมเอะครับผีโมเอะเอาแล้วนะครับคุณพามเราเริ่มเข้าใกล้จิตวิญญาณแล้วนะครับเอาใจช่วยเขาด้วยนะเคียบ
เปิดเอาเฮียหาย
ไม่
โอ้ยรู้แล้วพิธี
เฮ้ยเฮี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 ย
กูละพิธีกรคนใหม่ชื่ออะไร ไม่กูรู้ละพิธีกรคนใหม่ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
คอม เฮ้ยเจอแล้วเจอเลือด
ฮะ โอ้ยเฮียเฮ้ยโอ้เอาอีกแล้ว
เงียบ
คุณพามเราเริ่มเข้าใกล้ความจริงแล้วนะเคียบผม
เอ๊ะน้ำแดง อะไรอะ อะไรอะไอ้ควายไม่ใช่อินสร้างไอ้สัตว์
ฮะใช่ฮะ
ดูดิ
อ่าไม่ไม่
เลือดพ่องมึงเหลี่ยมอะไอ้สัตว์
ก็คุณจากคุณแป่งนะครับคุณแป่งเคยบอกไว้ว่าไม่ใช่อิฐครับมันเป็นเลือดที่แข็งตัวแล้วนะครับผม
กูหมายถึงอิสระไอ้สัตว์
อะไร
พี่น้องครับผมเจอเมนครับเมนผี
โอ
เมนกำแพ้ง
มันไม่ใช่เมน
เราต้องเข้าไปข้างบนเราจะเจอเราไหมหนึ่งสองสามแย่ไม่เจอครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงไม่หลุดครับไม่หลุด กัดไม่มากจะหลุดเลย
พี่น้องครับจำ
เอาละครับคุณพามเราเข้าใกล้วิญญาณมากครับฉันสัมผัสได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตนะ ทุกคนครับจงจำไว้นะครับว่าพิธีกรคุณแปงแม่งโรคจิตครับแดกใหม่ตัวเอง
โอ้
มันแดกไม่ทุกอย่าง แม้กระทั่งเหรียญบาท
ไม่ไม่ต้องพูดมากครับไม่ต้องบ่นครับเดินตรงไปครับ
โดสเบนเมไรลาเบไร
เบบี้ไล่เรา
ลาแอนเนอร์เดอร์เบบี้
เออได้
ไล่เราเราเรา
ตีกำแพงอ๋อ อ๋อ อ๋อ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 
อย่าเลยดีกว่าอย่าเลยดีกว่า
อ๋อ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  อ๋อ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 เจ็บว่ะ
เอเอเอบาเปเอ เอาแล้วฮะฉันสัมผัสได้นะรุนแรงมากเลยค่ะ เฮ้ยอุ้ยพามเปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนไปครับคุณพาม
ถึงเบดล็อกแล้ว
เป็นล็อกแล้วครับ
กูอยากจะขึ้นกับข้างบนว่ะ
ไม่ได้ครับคุณกล้วยครับเดินลงไปครับ
ไอสัตว์หลงกู
เฮ้ยจริงต้องเป็นคนตูนใช่ไหมวะ
โอ้ยมืดมืดมืด คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้
ได้แปดสิบวัน
อีกกี่วัน เวลามีเหลือกันกี่ขั้น
ผมขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะฮะ
เยี่ยวคุณป๋อง
คุณไม่ใช่ครับคุณแฝงแล้วต้องทำภารกิจที่สำคัญที่สุดครับ
เอ้าออกไหมอ่ะ
เช็คเช็คฟักเช็คฟักบุ๊กก่อน
อ๋อ เออคุณป๋องครับคุณป๋องแคสอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่ครับ
เออ มึงไม่ให้มันแอดกันเข้ามาล่ะ
กูก็ไม่รู้นะครับ
เฮ้ยกระตุกวะ
อืม อุ้ยโจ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 
เฮ้ยเหี้ยเจอไม่เจอวะ
เฮ้ยโจเจออะไรเจอเจอเจอไปอ่ะ เอาแล้วนะครับสัมผัสได้มากเลยครับรุนแรงมากครับตรงนี้ รุนแรงมากเลยครับโอ้ยขนาดขนาดผมยืนดูแล้วผมยังตัวสั่นเลยครับ
มึงเป็น Slender Man เหรอไอสัตว์วาร์ปได้อะ
ไม่ใช่ครับผมปวดฉี่ครับ
หวย
เฮียไปฉี่แล้ว
เออมึงฉี่ไปเลยบ้านแล้วกูรอ คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วันเจออะไรไหมข้างหน้ากลัวโน่
อะ
เจอได้ปะดูดิ
ไม่เห็นนะ
โอเคดีละดูกับกูก้มกับพื้นอยู่กูใช้คีย์บอร์ดไมค์กูมันยังไงไม่รู้
มูนวอล์กลงด้วย
เออโน่รู้ปะเห็นปะโน่มีอะไรไหม
ไม่เห็นอะไรเลยลงเลย
ดีดีดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่าคุณแปงกลับมาแล้วนะครับเนื่องจากคุณคุณแปงมาทำภารกิจสำคัญมานะครับ
จำไว้ครับพี่น้องคุณแต่งเจียวเล็กนะฮะ
เกี่ยวไหมนะครับ
เล็ก
สามร้อยเซนครับ
โอ้โห
สามร้อยเซน เฮ้ย ไม่มีอะไรอ๋อไม่มีอะไรพูดเฮ้ยเฉย
อะไร โอ้โห
กูว่าเดี๋ยวสักวันกูจะโดนเตะวะ
อืม ไม่รู้ว่ามันค้างไหมเนี่ยตอนนี้
ใครกลัว เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เมื่อกี้กลัวประมาณน่ะสี่สิบชั้นน่ะไอหานั่นน่ะ
<laughs> เกียร์ทีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเนี่ยตอนนี้ ยี่สิบแปดชั้นที่ยี่สิบแปดแล้วน้องมีอะไรไหม
อ่าอ่าพี่น้องครับผมขออนุญาตตัดตัดแล้วพอไก่
สัตว์อย่าเกียน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ตัด โอ้เอ๊ะ you die at เอ่อไอ้นั่นไอ้นั่นมันบอกว่าคุณตายตอนชั้นที่สองร้อย
คุณตายตอนตีสี่
แล้วพามอยู่ชั้นที่เท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบ
สี่ร้อย
อะไร
<laughs> เองอยู่ชั้นที่สี่ร้อยสี่ร้อยสาม
สี่ร้อยอันนั้นทางระยะทางไอสัตว์
อ่าระยะทางอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ไหนดูตรงไหนไม่เห็นมีเลย
นี่ไงตรงนี้ไงไอ้หนุ่มน้อย นี่
ตรงไหน
โน่มันด่าโน่ตัวเล็กอะ
ไหน
นี่นี่
นี่ไหน
เอาละครับเราจะสัมภาษณ์คุณหน้าผีกันแล้วคุณคิดไงกับพวกอีโมครับ
อ๋อ
เงียบ
เยี่ยม
อ่าคุณคิดไงกับพวกอีโมครับ
มึงเงียบหาพ่อมึงเหรอตอบสิ
คุณคิดไงกับพวกอีโมครับ
สัตว์ ถามกันครับ
เขาเป็นชื่อที่เท่มากครับมีตัว E ขึ้นต้น
ไอ้เหี้ยทมต้อง หุ้ยเหี้ยแม่งแจกหมวกอ่าผมขอ
อีโมเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่หล่อเหลา
พวก
หุ้ยเหี้ย Slender Man
หมวกแล้ววะ
Slender Man ไม่ใช่ละ Slender Man
เลย
นั่นมันหัวขาวละ เดี๋ยวเออไม่ได้ดูไอ้พามเลยนี่หว่า
ดูให้หน่อยสัตว์เร็วๆกูเสียวตอนนี้จะถึงระยะทางที่สี่ร้อยสี่สิบห้าแล้ว
อ่ะครับอันนี้คือ
ชั้นที่สามสิบสอง
อ่าท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าอันนี้คือเฮ้ยโยเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะอันนี้คือคลิปอะไรนะครับตอบเลยว่า
อุ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย
อันนี้คือคนอวดบ้องนะครับคนอวดบ้องนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
สัตว์เมื่อกี้ภาพแดง
อะไรภาพแดงๆเออรีบลงไปล่ะลงไปครับ
เมื่อกี้ ภาพแดงๆ เดี๋ยวไอ้สัตว์
ภารกิจที่สาม
ภาพแดง
จอแดง
ให้คุณร้องเพลงมาวินมาแว็กเอ้ยไม่ใช่
ไปแวะ
ร้องเพลง เอ โอ Barbie Girl ครับ
In the Barbie girl in the Barbie girl in the Barbie โวยกูจะตายแล้วมึงจะกูร้องอีกไอ้สัตว์
เริ่มเข้าใจความจริงเข้าแล้วนะครับคุณปองเฮ้ยคุณตูนบอดี้บัก
คุณจอ
อ่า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 
อย่ามัวแต่เด้ากำแพงครับไปครับพี่
อ่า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 
พี่พาม
อ่า
พี่ครับ
โวย
ห้าทุ่มแล้วครับพี่
เอาไอ้สัตว์มึงถึงไปเที่ยงคืนไงล่ะ
เออกูเห็นเป็นเรื่องคืนนาฬิกากูไม่ตรง
เออลืมไปพี่น้องใครอยู่กับแม่งจะโชคร้ายอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับผม
นาฬิกาบ้านแม่งตายนะฮะ ไม่ได้แช่งนะฮะแต่แม่งตายจริง
ครับผมแล้วมันจะเดินได้หรอครับ
เอ้าโขยพูดง่ายว่าเตะให้ ตอนนี้กูเริ่มท้ออย่างเดียว
โอ้ยโอ้ยผีโมเอะเอ้ยพามเดินเข้าไปอดอด เราต้องทำการส่องมิวนะครับส่องมิว
เชื่อไหมตอนนี้กูว่าอุ้ย เมนอีกแล้ว เมนที่แป๋ง
เฮ้ยมันเดินมาที่เดิมเปล่าครับพี่
ไม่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 กูลงมาอยู่
เอ่อคุณนีโน่อยู่ไหนครับเนี่ย
นี่อยู่ยัดหมา
คุณนีโน่ครับ
อยู่กับฟ้า
เอ่อไม่ทราบว่ากางเกงคุณเอามาจากไหนนะครับ
พี่น้องครับ
เออมาจากร้านป้าเชงเหมือนเดิม
จ้า
ป้าเชงแล้วแล้วทำไมมันมีสีเขาเอ้ยมีสีฟ้าฟ้าด้วยล่ะครับ เนี่ย
อ๋อตอนนั้น
กอบ
ตอนนั้นแมวทำสีหกใส่เออใช่แมว
อ๋อครับ แล้วทำไมมันเป็นขีดขีดล่ะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 นะ
อุ้ยอุ้ยโจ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 
ขอ
ก็แมวควรเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรพัง
ขออนุญาตนะ
เออ
มีใครเรียกมีใครเรียกอะไรสกายเปล่าวะ
ฮะ
เมื่อกี้มันมีคนเรียกผอมผอม
อ่าแล้วแล้ว
ไม่มี ไม่มีนะ
ชิบหาย
หายแล้วมึง
ไม่กูได้ยินเสียงเมื่อกี้จริงผอมผอม
อ๋อมันอาจจะหมายถึงว่าผอมผอมผอมอาจจะเป็นเสียง
ผอมผอมผอม
แม่งอะมันอาจจะบอกว่าตอนแรกมึงอาจจะยินว่าผอมผอมพอฟังไปดีๆพอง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 
เอ้ยขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
เออได้
ดูที่ตัวกูนิดหน่อย
ทำไมวะ
กูอยากตายเร็วนะตอนเนี้ย
ไม่ได้ครับ
ถ้ามึงเดินลงไป
เดินตรงไปครับ
เออเดี๋ยวนะไอ้แต่งมึงลงมาเดินดูเองไหม
ไม่ได้ครับเดินตรงไปครับ
ควยเดี๋ยวมึงได้เดินลงอ่ะไอ้สัตว์
<laughs> เกิดวันอะไรครับ
ไอสัตว์
เออคุณเกิดวันอะไรครับ
สัตว์ วันจันทร์ครับ
วันจันทร์ครับทำไมวันวันเดียวกูเลยครับ
อ๋อกูบอกกูล้อเล่นกูวันอังคารกูวันอังคารไอสัตว์
วันจันทร์นะครับ อ๋อเหรอ
เออ
โอเคครับ เดินต่อไปครับ
เอาตบพ่อมเลยเฮียนี่
อันนี้อยู่ในช่วงเรื่องเอ้ยล่าท้าพ่องนะครับ กับสนับสนุนโดยเจออยโมบายนั่นเองนะครับ
ต้นเฮียเหรอโทรศัพท์
ไม่รู้เหมือนกันครับ เปิดมาจะเป็นหน้าเจออยนะครับ
ทำหน้าไงครับ
เอาทำหน้าทำหน้ายอมิงครับ
ทำหน้าเหยาหิง
อ่ะ เดินต่อไปพี่ อันนี้จะเป็น
ผมไม่ไหวแล้วคุณแตงผมไม่ไหวผมขอภารกิจนะครับ
ไม่ได้ครับ <laughs>
เฮีย
ถ้าคุณถ้าถ้าเกิดคุณจะยกเลิกคุณก็ได้ครับ แต่ถ้าว่าถ้าคุณทำภารกิจผ่าน รับฟรีครับชัมว่าวหนึ่ง อี เอ
อีเอนี่คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันอะ
หนึ่งอันเลย
แอปเปิด
มันมึงมึงอ่านอันยังไงเนี่ยเนาะ
E A อ่านว่าอัน
นั่นไง
เจริญเจริญ
E
รีบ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 ไปจะเดินหันหลังทำไมพาม
E A
อะไร
มึงจะเดินหันหลังทำไม
กูขี้เกียจขยับเมาส์ขยับไมค์
เฮ้ยเหี้ยใครเปิดประตู
ตอนนี้กูสารภาพเลย
เออ
กูเมื่อยวะ
กูสารภาพเลยทำไมแม่งนานจังวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูบอกแล้วมันเมื่อย
มันนานกว่าของปกติเอ้ยเอ้ยผีโมเอะอีกแล้วไปลงไปชั้นล่างถ้าเกิดมันเป็นเลือดเลือดสามเส้นเองเหมือนเดิมคุณยกเลิกภารกิจเลยครับแต่ถ้าไม่ใช่มึงเดินไปต่อเดินต่อครับพี่
กูเดินอยู่เนี่ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหนึ่งทีนี้เงียบรู้สึกได้ถึงความเงียบขรึมนะครับ
ดิฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
เฮีย
ใหญ่พ่อมึงฮะ
ทำไมแม่งนานจังเลยเนี่ยระยะทางเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หกร้อยเมตรค่ะ
โอ้โห
ถ้าเป็นคนจริงๆนะกูว่ามัน
เวอร์ หกร้อย
เดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังตอนนี้ตอนนี้นะคะชั้นที่สี่สิบห้าระยะทางหกร้อยสามสิบสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สี่สิบ ชั้นที่สี่จากเอ้ย ชั้นที่สี่สิบห้าจากเท่าไหร่วะ
สี่สิบหกแล้วเอ้ยเจอเรื่องสามเส้นแล้ว
อ่า
พี่น้องผมไม่หยุดนะผมทำต่อ
แน่คุณตูนบริบักเราโหดมากเลยนะครับ
ทำไมทำไมในจอแม่งเดี๋ยวกูพูดเถอะ
รู้สึกว่าแม่งแม่งเหมือนทางเดิมอ่ะคุณจอร์จครับมีอะไรอิสระ <laughs> ไอ้เหี้ยอืมแม่งนานจังวะแล้วมึงจะมูนวอมึงจะหันหน้ากลับทำไมพามเอาให้มันเท่ๆดิเฮ้ยพามเจอแล้วเจอแล้วว้าวเจอแล้วว้าว
กลับมาแล้ว ดีดีดี thank you
หนีหนีขึ้นขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ตายละสัตว์
อะไรเหรอ
ดีแล้วไอ้เหี้ย
อ่า ตบมือครับตบมือฉลองครบรอบกลับมาได้แล้วนะครับ
ดีครับนะครับระยะทางสี่สิบแปด
โอเคนะครับบ๊ายบายครับ
สี่สิบแปดที่มี